ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้อง ต่างสื่อต่างนานาก็เว้ากันไป ต่างสื่อและต่างนานาก็พูดกันไป แบบที่ไม่ใช่ความจริงนะครับพี่น้อง สรุปมื้อนี้นะครับ ก็ได้คุยกันแล้วนะครับผม ระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะครับพี่น้อง ว่าคือตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับพี่น้อง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคงสถานะพ่อแม่ไว้ ตอนนี้คือเป็นหมู่กันครับพี่น้อง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะว่าต่างคนกะต่างเดินเส้นทางของเจ้าของ และที่สำคัญนะครับผมยังคงมิตรภาพ เจอหน้ากันได้ ร่วมงานกันได้นะครับผม แต่ว่าความเป็นภรรยาสามีคงได้ยุติไปแล้ว แต่ว่าจำไว้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือช่วยเหลือกันได้ มีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญ เป็นพ่อและแม่ดูแลลูกซอยกันพี่น้อง แบ่งเวลาจัดสรรส่วนให้ดู เขาเรียกว่าอะไร ให้เหมาะสมที่สุดนะครับพี่น้อง ต่างสื่อเอาไปเล่น ต่างข่าวช่องแต่ละช่องเอาไปอ่านนะครับผม ไม่ใช่ความจริงนะครับ ที่สำคัญก็ <coughs> ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย บ่สร้างความแตกแยก หรือบ่ใส่คำคอมเมนต์ที่มันสร้างความบาดหมางนะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเข้าใจนะว่า ทุกวันนี้โลกสังคมนี้บนโลกออนไลน์มันน่ากลัวมากนะครับผม ผมกะสิเดินหน้าต่อไป ผมก็จะอยู่ทั้งอุดรและยโส เดินทางระหว่างสองจังหวัดนี้ แล้วก็ทำมาหากินดูแลองค์กรโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตา เพราะว่าโตเกียวมิวสิกกะเด็กน้อยตาดำๆกะรอที่จะสร้างผลงานให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นนำกันนะครับพี่น้อง 3 มีนานี้กะครั้งแรกเปิดนะครับผม แสดงสตรีมมิ่งสดนะครับผม โตเกียวมิวสิกด้วยศิลปินมากมาย นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม และทีมงานโตเกียวมิวสิกที่สตูดิโอนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งอัปเดตเรื่อยๆว่าที่ไหนบ้างอะไรยังไง เผื่อ FC อยากดูหน้างานด้วยนะครับ สรุปตามนี้นะครับผม กับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นแล้วให้จบ ให้แยกย้าย ให้เซาเว้า เซาเว้า เซาว่าพี่น้อง เพราะว่าแฮ่งเว้าไปแฮ่งยืดไป ฟังจากข่อยนี่ ฟังจากหนึ่ง ถ้าเกิดต่อต่อก็ช่องค่อยผู้ติดตาม 2,100,000 ถ้าเกิดทางบ้านฟ้าเฟสกะผู้ติดตาม 1 ล้านนะครับผม กะฟังเอา ข่อยพูดซุมื้อว่าให้เบิ่งจากข่อย บ่ต้องฟังจากข่าว นักข่าวคือตัวดี สื่อคือตัวดี สื่อเขาทำอะไรปุ๊บ สื่อเขาเอาข่าวเราไปอ่านเพื่อที่สร้างรายได้ให้เขาเอง สื่อเอาไปเว้าบึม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  จักจริงบ่จริง เขาได้โฆษณา เขาได้ยอดวิว แต่ความจริงเขาไม่ได้นะครับ ความจริงออกจากปากนี่ ถ้าไม่ได้พูดออกจากผม ไม่ได้ฟังคลิปเสียงผม อย่าไปเชื่อนะ